ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แม่มาแล้ว ใครเข้ามาแล้วทักทายคุณแม่หน่อยนะจ๊ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ไหนดูซิมีคอมเมนต์ขึ้นปะ เอาซิอยู่เฉยๆเขาก็รักนะคะ วันนี้มาแบบ เพจมาก คือปากนี่คือเพจมากนะคะ ปากนี่คือเพจมากนะคะ ป่านไปฉีดฟิลเลอร์มานะคะ ป่านไปกินส้มตำมาเวอร์นะคะ จะบอกว่าวันนี้ใช้สี่เทคนิคที่แบบ อ่อยแบบมีกึ๋นนะคะ อยู่เฉยๆเขาก็รัก เมย์เชื่อว่าหลายคนในที่นี้รู้แล้ว และหลายคนก็อาจจะพลาดไปนะคะ อาจจะพลาดบางสิ่งบางอย่างไปนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลายคนเนี่ยนะคะพลาดตรงที่ว่าต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของความรักอะ่ะ มันจะมีประโยคนึงที่เมย์เจอบ่อยมากนะคะ เขาจะบอกว่าความรักก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ ปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ต้องมานั่งแบบ มีทรงมีทริค มีเทคโนง มีเทคนิคอะไรหรอก เป็นเรื่องของธรรมชาติ เมย์ขอถามคนที่ปล่อยความรักเป็นเรื่องธรรมชาติหน่อย นะคะ คิดว่าเรื่องความรักเป็นเรื่องธรรมชาติหน่อยนะคะ ที่แบบหอบผ้าหอบผ่อนหนีไปตามผู้ชาย หรือแบบว่าเขาพูด อะไรก็นิดหน่อยก็เอิงเอยกับเขาเนี่ย ก็คือธรรมชาติมา นั่นก็คือหนึ่งในธรรมชาติมา ใครพูดดีใครพูดว่ารักก็คือเอิงเอย ก็คือธรรมชาติเนาะ ไม่ต้องมีทริคเนาะ เออเป็นคนแสนดี พับผ้ารีดผ้าอยู่บ้าน เป็นแม่บ้านสวยๆนะคะ สามีก็เลี้ยงดูนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าสามีมีคนอื่น แล้วก็เป็นคนดีตลอด ไม่เคยว่าไม่เคยอะไรสามีเลย น่ารัก แต่สามีทิ้งธรรมชาติไหมคะ ถ้าคุณต้องการแบบนี้ปิดไลฟ์นี้ เออ วาซัน ถ้าคุณต้องการแบบนี้ปิดไลฟ์นี้ แล้วก็ไปอยู่ในความธรรมชาติของคุณ นะคะ เพราะว่าช่องนี้คือประดิษฐ์ <laughs> ช่องนี้คือประดิษฐ์ไม่มีความเป็นธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติที่เมย์พูดถึงหมายถึงว่า ปล่อยไปตาม เว ไม่ได้แบบสนไม่มีสติไม่มี การยับยั้งชั่งใจปล่อยไปตามเวค่ะ นึกออกปะ ปิด ไม่ต้องเรียนความรักไม่ต้องเรียนหนูได้เกรดสี่แล้วนะคะลูกหนูได้เกรดสี่จากเขาแล้วหนูไม่ต้องเรียนจากแม่ แต่ถ้าคนที่อยากไปต่อแบบมีชั้นเชิง แบบกริบ แบบว่าสวยๆเฉยๆแบบ ขี้เกียจแบบไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ แต่ว่าได้กำไรเยอะผู้ชายรักมากอยู่เฉยๆผู้ชายรักมาก ดูวันนี้เออ โอเคป่ะดูไลฟ์นี้กดแชร์เลยว่า ไลฟ์นี้นะคะจะทำให้ผู้ชายรักมากกดแชร์เลยพิมพ์เลยไลฟ์นี้จะทำให้ผู้ชายรักมากอยู่เฉยๆเขาก็รัก เออเอาเคล็ดลับอยู่ซื่อๆเขาก็ฮักก่อนนะอยู่ซื่อๆแบบไหนที่บอกว่าเขาก็ฮักอยู่ซื่อๆเขาก็ฮักบางคนอยู่ซื่อๆเด้นะคะอยู่ซื่อๆหมายถึงว่า เฉยๆจริงๆไม่สนสี่ไม่สนห้าเลยเฉยๆจริงๆจนผู้ชายบอกไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ชอบหรือเปล่าคือซื่อเกินอยู่เฉยๆเกินมาอยู่แบบไหนอยู่ซื่อๆเขาก็ฮักข้อหนึ่งนะคะเคล็ดลับอ่อยข้อแรกที่บอกว่าอยู่เฉยๆเขาก็รัก คือคนที่ประมาณว่าคำว่าซื่อๆเฉยๆอ่ะมันมีได้หลาย meaning มันมีได้หลายความหมายแต่เมย์จะให้ความหมายที่คุณเคลียร์และชัดวันนี้ไม่ไม่ไม่พูดอะไรเยอะเมย์ไม่ล่ำไรเยอะแต่เมย์ให้คุณ ตรงๆคำว่าอยู่ซื่อๆเฉยๆหมายถึงว่า กูไม่ตามใจมึง เคลียร์มะ ฉันไม่ตามใจคุณ คุณจะยังไงก็แล้วแต่คุณจะต้องการฉันคุณจะอยากมาหาแต่ฉันไม่พร้อม นี่คือคำว่าอยู่ซื่อๆไม่ต้องพยายามที่จะแบบ เซิร์ฟเขาหรือไม่ต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่ตัวเราหรือไม่ต้องเป็นผู้หญิงที่ไปแข่งกับคนอื่นเข้าใจไหมคำว่าอยู่ซื่อๆคือบ่ต้องแข่ง บ่ต้องแข่งเลยไม่ต้องไปแข่งเลย ไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นด้วย โอเค บางคนโอ๊ย เบอร์หนึ่งเบอร์สองของเขาเอาตัวเองเปรียบเทียบสุดอะไรสุด อยากจะเป็น number one นะคะ แต่ไม่จะบอกเลยว่าบางคนไม่ต้องทำอะไรเลยลูกแค่ยิ้มเท่านั้นแค่เฉยๆแล้วก็ค่ะ ใสๆเซ็นเช็คเลยค่ะ ใสๆผู้ชายเซ็นเช็คเลยค่ะ ดังนั้นคำว่าอยู่ซื่อๆอยู่เฉยๆคือการไม่ตามใครทั้งสิ้นไม่ตามผู้ชายไม่ตามผู้หญิงของผู้ชาย don't care ไม่ตามใจ ไม่เลี้ยงผู้ชายแบบ spoil คุณเคยเลี้ยงลูกมา แล้วคุณโอ๋ลูกมากมาแล้วคุณ spoil ลูกทำให้ทุกอย่างเพื่อลูก แต่ลูก ไม่โตมา คุณเคยเป็นมา หลักการเดียวกันการเลี้ยงลูกกับเลี้ยงผู้ชายหลักการเดียวกันค่ะคุณค่ะหลักการเดียวกัน อ่ะถ้าเกิดว่าคุณไม่ get คำว่าอยู่ซื่อๆ ผู้ชายว่าน้องคิดถึงจังเลยอ่ะ แม่ก็กีดกันพ่อแม่น้องก็กีดกันความรักของเราจะอยู่ได้ยังไง น้องหอบผ้าหอบผ่อนมาให้พี่มาอยู่กับพี่เลย มึงไม่เข้าใจคำว่าอยู่ซื่อๆไม่ไป ไปทำไมหอบผ้าหอบผ่อนทำไม รักนี้ต้องกัดก้อนเกลือกินหรอบอกูอยู่ซื่อๆกินข้าวกับแม่กูก็อิ่มพอละ เออกูต้องไปกัด ก้อนเกลือกับมึงเหรอ นึกออกมา ดังนั้นคำว่าอยู่ซื่อๆเขาก็ฮักก็คือไม่ต้องพยายามอะไรเลยบางครั้งบางคนล่มจมเรื่องความรักเพราะพยายามมากเกินไปจริงมะ แม่บอกเลยนะบางคนลูกสาวแม่ บางคนลูกสาวแม่ พยายามมาก พยายามประมาณว่าแบบถ้าหล่อน พยายามเอาความพยายามนี้ไปทำงานหล่อนได้ร้อยล้านภายในหนึ่งปีอะ เอาจริงๆเรื่องผู้ชายอะ หล่อนได้ร้อยล้านภายในหนึ่งปีอะ ดังนั้นการอ่อยข้อแรกก็คืออยู่เฉยๆสวยๆแบบ ไม่อะไรมาก ผู้ชายอยากได้อย่างงู้นอย่างนี้ก็คือไม่ต้องไปตามใจอะไรมาก นิ่งๆเก็บข้อมูล ข้อที่สองก็คือว่า ผู้ชายเนี่ยบางทีอ่ะยิ่งเราสนใจเขามากมันก็เหมือน การเลี้ยงลูกการเลี้ยงเด็ก จำไว้นะลูกผู้ชายก็คือเด็กห้าขวบ โอเคป่ะ ชัดเจนนะ ข้อที่สองผู้ชายคือเด็กห้าขวบ นะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเมื่อไหร่ที่คุณไม่เข้าใจเด็กห้าขวบ <laughs> คุณก็ไม่เข้าใจผู้ชาย นะคะคุณก็ไม่เข้าใจผู้ชายคุณรู้ไหมว่าเด็กห้าขวบเนี่ยเขาเป็นยังไง เวลาที่เขาอยากได้อะไร ใช่ไหมเวลาที่เขาอยากได้อะไรถ้าแม่ตามใจคืออะไร เขาก็จะแบบเล่นของเล่นนั้นแล้วก็ก็เล่นแบบแป๊บเดียวแล้วเขาก็ไม่เล่นแหละ แต่เมื่อไหร่ที่เราแบบสอนเขาว่าอ่ะเก็บออมนะหาเงินเก็บเองนะ กว่าจะได้ของเล่นมาเขาถนอมใช่ไหมเหมือนกันกับผู้หญิง เวลากว่าจะได้ผู้หญิงอ่ะ ต้องจีบ ต้องตามส่งตามเช้าตามเย็นโทรหาเช้าโทรหาเย็นบางทีผู้หญิงงอนบางทีผู้หญิงเล่นตัวนู่นนี่นั่น แต่อยู่เว้ย ผู้หญิงไม่ให้ ผู้หญิงไม่ให้ง่ายๆแม่งอยู่เว้ย แล้วพอเขาได้เขาจะทนุถนอมผู้หญิงคนนั้นมากที่สุดเขาจะรู้สึกภูมิใจว่าโหของเล่นชิ้นนี้มันไม่ใช่ของเล่นมันเป็นของที่อยู่บนหิ้งไม่ควรเอามาเล่นบ่อยๆควรจะเป็นของประดับบ้านบารมีเหมือนกับอารมณ์แบบได้เพชรได้พลอย ถ้าเขาได้หล่อนไปง่ายๆก็เหมือนเด็กได้ของเล่นน่ะแป๊บๆก็เบื่อเดี๋ยวก็ทำพัง ถูกป่ะ เดี๋ยวก็ไม่ได้สนใจ นะคะคือเอาจริงๆอะเรื่องเซ็กอะเรื่องแบบมีเซ็กอะไม่เคยซีเรียสไม่เคยบอกว่าห้ามไปมีเซ็กอะไรอย่างนี้ก่อนแต่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะไม่เคยห้ามแต่ ถ้าหล่อนอยากให้เขาแบบ crazy เข้าใจป่ะ crazy แบบหลงไหลหล่อนเห็นคุณค่าหล่อนเซ็กควรเป็นประการสุดท้าย เลย โอเคป่ะควรเป็นประการสุดท้ายที่เรารู้สึกว่าแบบ แบบอ่ะโอเคละพร้อมละที่จะให้เขาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรารู้จักนิสัยเรารู้จักเขาแล้วเราแบบพร้อมที่จะให้เขาแล้วคือไอ้เรื่องรักนวลสงวนตัวมันเป็นแค่เรื่องแบบฉาบฉวย detail ลึกๆอะ ที่ลึกกว่าการรักนวลสงวนตัวคือ คุณค่าของหล่อนเท่านั้นเอง คือไม่ใช่ของง่ายเท่านั้นเองนึกออกปะ คือเลดี้เมย์ก็ไม่ได้แบบเป็นสาวบริสุทธิ์มากจะบอกก่อนเลยนะเลดี้เมย์ไม่ให้ใครง่ายๆนะ เออแต่ว่าเรื่องเซ็กชอบไหมชอบ I crazy like that แต่ถ้าเกิดว่าเจอผู้ชายที่ไม่ใช่โอ้ ช่วยตัวเองดีกว่าโอเคปะเราพูดถึงการช่วยตัวเองตอนตอนบ่ายสามได้ไหมคะลูก นะคะคือไม่ให้ง่ายๆอ่ะ โอเคป่ะดังนั้นไม่ใช่ของเล่นผู้ชายเหมือนเด็กห้าขวบก็คือว่าเวลาที่เด็กผู้ชายมาเล่นเล่นของเล่นหรือติดเพื่อนอ่ะหรืออะไรก็ตามที่ไม่ได้สนใจเราอ่ะ เราก็ต้องปล่อยให้เขาเล่นไปให้อยู่ในโลกของเขาให้เขาเล่นให้มันเต็มที่สะใจไปนะคะเดี๋ยวเขาหิว เดี๋ยวเขารู้สึกกับว่า เล่นพอแล้ว เดี๋ยวเขากลับมา นึกออกมาหนูเข้าใจคำพูดนี้มา เดี๋ยวบางทีเขาทำงานตอนแรกเขาไม่ได้สนใจเราเขา crazy กับงาน crazy กับชีวิตของเขากับงานอดิเรกของเขาจนบางทีเขาลืมเขาลืมว่าเขามีเราอยู่ การที่เราไปจ้ำจี้จ้ำไชมันไม่ตื่นหรอก มันไม่ตื่น มันไม่รู้มันจะรู้ตรงที่ตอนมันหันไปแล้วแล้วมันเอาแม่หายไปไหน แม่ไปไหน เดี๋ยวมันจะเริ่มตามแม่ละอันนี้มันมาจากหนังสือที่ผู้ชายมาจากดาวอังคารผู้หญิงมาจากดาวศุกร์ เออ Man Man from Mars Woman from Venus เนี่ยเล่มเนี้ย พูดพูดตรงกันเลยนะคะพูดตรงกันคือถ้ารู้รู้ธรรมชาติของผู้ชายเราก็จะไม่ตามจี้ละ ให้เล่นเต็มที่เล่นเต็มที่เลยเดี๋ยวมันเหนื่อยเดี๋ยวมันอยากพักมันก็มาเอง ล่าสุดเมย์ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะชื่อว่า How to Use Your God Power วิธีการใช้ อำนาจของพระเจ้า How to Use Your God Power นะคะพูดได้ดีมาก พูดได้ดีมากนะคะเขาบอกว่า บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าโลกใบนี้แม่งมันโหดร้ายแบบแม่งแบบเราแม่งโชคร้ายเราได้เจอคนนี้เราไม่ได้แบบทำงานต่อเราไม่ได้คบคนนี้ต่อความสัมพันธ์เราแบบ แย่อะไรเงี้ยนึกออกปะชอบคิดว่าแบบ เราโชคร้ายแต่คุณเชื่อไหมในความโชคร้ายนั้นอะ แม่งมีความโชคดีอยู่และบางครั้งอะมันเป็นเบาะแสให้ว่า หรือ God หรือจักรวาลหรือเบื้องบนเขาส่งสัญญาณให้คุณว่า คุณต้องไปอีกทางหนึ่งแล้วนะ ทางนี้ไม่ใช่ของคุณแล้ว คุณไม่ต้องฝืนหรือคุณกอดอะไรไว้แล้ว โอเคป่ะ คุณกำลังได้เส้นทางใหม่ค่ะฉันบอกเลยว่าเส้นทางนั้นมันจะเลิศมากไม่แน่คุณอาจจะต้องอาจจะได้เจอคนใหม่ที่ขับเครื่องบินเจ็ต ซึ่งบางคนเนี่ยเอาแต่เจ็ตคุณอย่างเดียวเอาแต่เจ็ตเจ็ตคุณอย่างเดียวคนใหม่คุณคุณอาจจะเป็นนักธุรกิจขับเครื่องบินเจ็ต เป็นมหาเศรษฐี เป็นเศรษฐีนีหรือคุณอาจจะได้งานใหม่ที่แบบคุณอาจจะสร้างบริษัทคุณอาจจะช่วงนี้ไม่วิกฤตแบบลาออกจากงานดีเลยคุณอาจจะได้งานใหม่ที่ทำธุรกิจออนไลน์ที่แบบเฟื่องฟูคุณเอาแรงคุณฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคุณอาจจะมี product ใหม่ๆที่แบบ แม่งยอดขายกระหน่ำกูโชคดีมากที่กูโดนไล่ออกจากงานและเมย์เชื่อว่า พระเจ้าเขาไม่ได้ทอยลูกเต๋า ให้คุณฟรีๆหรอก คุณเข้าใจกับพูดเลยเมย์มา พระเจ้าเขาไม่ได้ทอยลูกเต๋า ฟรีๆเขามีที่มาที่ไป และเขารู้ว่าคุณจะไปไหน ดังนั้นคุณไม่ต้องฝืนเลยเมื่อไหร่ที่คุณเจอคนที่เขาไม่รักคุณแล้ว เขามีคนอื่นหรือเขานอกใจคุณ ไม่เป็นไรดังนั้น นี่อาจจะเป็นหนทางใหม่ ที่ทำให้เราเลิศ กว่าหนทางเดิม ดังนั้นไม่ต้องเสียใจไม่ต้องอะไรอาวรณ์เรื่องเก่าจบไปแล้วลูก เราก็ปล่อยตัวเองไปตามโฟลว์ของจักรวาล ตั้งเป้าหมายใหม่เลิศเลิศ เจอคนใหม่ๆเลิศเลิศ หรือถ้าไม่เจอคนใหม่เอ้ากูก็สร้างตัวเองให้แบบร่ำรวยมีเงิน เลิศเลิศ ไม่ต้องแคร์ผู้ชายแล้ว มันอยู่ที่ว่า เราอะจะตีความความเศร้าที่เราแบบโดนผู้ชายนอกใจหรืออะไรก็ตามที่เคยเฮ่กับเรา แบบเป็นเรื่องแย่หรือเราจะคิดว่าเฮ้ยไม่ แสดงว่าจักรวาลอะ เขาต้องการส่งคนใหม่มาให้ฉันแน่นอนต้องการส่งเวใหม่มาให้ฉันแน่นอนดังนั้น <laughs> ฉันไม่แคร์หรอก เพราะเดี๋ยวฉันจะได้เจอเวใหม่โอเคปะดังนั้นเมย์เชื่ออย่างนี้เสมอนะเอาจริงเมย์เป็นคนตรงๆถ้าเกิดเมย์เจอผู้ชายที่เมย์คุยแล้วแบบมันไม่ใช่เมย์ดีดออกเลย เมย์ไม่ฝืน เมย์ไม่ฝืนความรู้สึกเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรารู้ว่าแม่งคนใหม่คนใหม่ๆผู้ชายดีๆเลิศๆรอเราอยู่อะทำไมเราต้องทนอยู่กับคนที่เขาไม่รักเราอะหรอปะบางทีเราไม่เห็นหนทางข้างหน้านะเว้ยบางทีคนเราแม่งไม่เห็นหนทางข้างหน้าเห็นแต่ตอนนี้เว้ยกอดขาเขาดราม่า ดังนั้นเนี่ยหยุด โอเคจักรวาลเนี่ย เขารักฉันเขาอยู่ข้างฉันดังนั้นเนี่ยเขาจะส่งของดีมาให้ฉันเสมอ ดังนั้นเมื่อไหร่ของที่มันไม่ได้ดีแล้ว โอเค ออกไปเลยหนูเข้าใจทฤษฎีนี้ไหมว่าเมื่อประตูบานเก่าปิด ประตูบานใหม่แม่งเปิด แต่ถ้าบานเก่ามันไม่ปิด บานใหม่มันก็ไม่เปิด มันต้องปิดบานเก่าก่อนปิดฝังปูนเลยค่ะตอกเสาเข็มค่ะ ปิดไปเลย ปิดตาย ข้อที่สาม อ่อยแบบมีกึ๋นคือ เราจะไม่เสียศักดิ์ศรีให้ใคร เราจะไม่ลดศักดิ์ศรีความเป็นผู้หญิงให้กับผู้ชายหน้าไหน ต่อให้ผู้ชายนั้นโอ้โหเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวย ที่สุดอลังการงานสร้าง no no ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่มีศักดิ์ศรี ผู้ชายคนนั้นไม่เห็นแก่เกียรติลูกผู้หญิง กูก็ไม่คุยด้วย โอเคปะ ต่อให้หล่อเลิศเงินเยอะ กูก็ไม่เอา ดังนั้นเนี่ย บางทีอะศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้หรอกลูก แต่มันภูมิใจ และศักดิ์ศรีอะมันคือสิ่งที่คนเขาดูถูกหนูไม่ได้ เมื่อไหร่ที่หนูเสียศักดิ์ศรีไปแล้ว หนูแม่งจะโดนคนดูถูกตลอดเวลา เหมือนวัวสันหลังวะ ฉันบอกเลย ดังนั้นศักดิ์ศรีความเชื่อใจ มันโคตรแพง มันเหมาะสำหรับคนแพงๆ มันเหมาะสำหรับคนมีคุณค่าเมย์เชื่อว่ามีสาวไทยที่อยู่ในต่างประเทศ มาดู Lady May เยอะเหมือนพอสมควรสาวไทยที่มีสามีต่างประเทศ หรือว่าอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยากจะเอ่อสนใจผู้ชายต่างประเทศสายฝออะไรก็แล้วแต่นะคะ ฟังคำ Lady May ไว้นะ ว่าคุณคือคนที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย เป็น representation แบบเป็นตัวแทนของสาวไทย คุณคือแบบตัวอย่างหนึ่งของสาวไทย ดังนั้นน่ะช่วยให้สาวไทยได้ได้มีศักดิ์ศรีดีๆบ้างเถอะนะคะ โอเค อุตสาหกรรมเซ็กของสาวไทยนี่เลิศอยู่แล้ว เรื่องเซ็กนี้ฉันฉันไม่เถียงสาวไทยแซบนะคะ แต่แซบยังไงให้มันแพง แซบยังไงให้เขาแบบไม่ดูถูก โอเคป่ะ เพราะเรื่องเซ็กเนี่ยผู้ชายทั่วโลก recommend ประเทศไทยคือเลิศ แต่เรื่องคุณค่าเนี่ยมันต้องสร้างกัน มันต้องสร้างกันยาวนะคะ เอาละข้อที่สี่เมย์เชื่อว่าบางคนแบบเป็นสาวไทยที่อยากได้สายฝอหรือว่าผู้หญิงไทยที่แบบต้องการผู้ชายมีฐานะผู้ชายที่ดูดี หรือแบบไทป์เกรด A อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่บางคนอ่ะแม่งก็ไปผิดทาง อ่อยไม่เป็น อ่อยแบบดั้มราคา เหมือนอารมณ์แบบของที่มันขายไม่ออก แล้วก็ลดราคา เข้าใจปะเหมือนแบบ โอ๊ย ขายไม่ออกแล้ว ลดดีกว่า ลดแลกแจกแถม ให้ฟรี ให้เงินด้วย ไปหาด้วย อืม ดูผู้ชายก่อน โทรหาผู้ชาย ตามติดผู้ชาย ทำทุกอย่าง เพราะว่าอะไร ขายไม่ออก แต่หนูฟังแม่อีกครั้ง ถ้าวันนี้ลูกสาวไม่อยากลดแลกแจกแถม ไม่อยากลดราคาตัวเอง แม่จะบอกว่า ของที่มันมีค่า มันไม่ต้องขายแบบ กะปิน้ำปลาหรอกลูก ไม่ต้องขายราคาหลักสิบ เวลาเขาขายสินค้าอุปโภคบริโภค กะปิน้ำปลา มันต้องขายจำนวนเยอะ วอลลุ่มเยอะ ขายเยอะๆ แล้วจะได้กำไร ถูกปะ เราไม่จำเป็น เราเป็นสินค้าพรีเมียม เราขายครั้งเดียว โอเคป่ะ เราขายครั้งเดียว จุกจุก หนูกำลังอยู่ผิดตลาด หนูกำลังอยู่ในตลาดกะปิน้ำปลาอยู่ลูก อุปโภคบริโภคลูก สินค้าพื้นฐานลูก เราไม่ใช่สินค้าพื้นฐานลูก เราเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยลูก ภาษีแพงลูก เราไม่ใช่กะปิน้ำปลา เราไม่ต้องขายคนจำนวนเยอะ ตอนขายคนเดียว แต่พรีเมียม เข้าใจยัง ดังนั้นเราไม่ต้องกลัวบางคน โอ้แม่บางคนน่ะ รักรักเลิกเลิกอะ คบคบเลิกเลิก เดี๋ยวมีใหม่ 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 ต้องดูไทยเขาด้วย เขาเลือกผู้ชายไทยไหน เขาเป็นเกรดไหน กะปิน้ำปลาหรือเปล่า ดั้มราคากันสุดฤทธิ์อะ ผู้ชายไม่สนใจก็ไปหาอย่างเงี้ย ที่สุด เจออย่างเงี้ยบ่อย เยอะ เยอะมาก แต่ฉันบอกเลยนะ หล่อนไม่ต้องทำแบบนั้น ถ้าหล่อนอยากอยู่ตลาดบน โอเคป่ะ ถ้าหล่อนอยากเจาะกลุ่มตลาดบน หล่อนต้องทำตัวพรีเมียม หล่อนต้องทำตัวให้คู่ควรกับตลาดบนของหล่อน วันนี้แม่มีสองคลาสที่ทำให้หล่อนเป็นผู้หญิงตลาดบน แบบเกรด A แล้วบางคนบอกแม่ทำไมเรียนคอร์ส Lady May มีแต่ผู้ชายเกรด A เข้ามาเลยอ่ะ อ่ะแน่นอน แน่นอนค่ะ สองคลาสนี้ฉันบอกเลยว่า แนะนำให้เรียนสำหรับคนที่ต้องการผู้ชายกระเป๋าหนัก ผู้ชายสายเปย์ผู้ชายพรีเมียม มันจะแบบอัปเกรดตัวเองเลิศเลิศ วันนี้ฉันให้โปรโมชั่นเก๋ๆ คลาสแรกคือคลาสจริตนางพญา คลาสที่สองเป็นคลาส How to ผู้ชายเปย์หนักๆ พูดถึงจริตนางพญาก่อน ขอจริตนางพญานะคะ ดิฉันจะบอกเลยนะว่าดิฉันขอสแกนคนเรียน นะคะ ดังนั้นใครที่มาเรียนคลาสดิฉันขอสแกนโปรไฟล์ก่อน ว่าคุณหนึ่งไม่ใช่เมียน้อยคนอื่น สอง คุณมีตัวตนจริง คุณต้องการตั้งใจอยากจะเอาจริตนางพญานี้ไปใช้ ชื่อคอร์สก็คือจบแล้วจริตนางพญา คุณเรียนเพื่อเป็นนางพญา คุณเรียนเพื่อ เป็นผู้หญิงที่กุมอำนาจผู้ชาย คุณเรียนเพื่อได้ทุกสิ่งจากผู้ชาย คุณเรียนเพื่อปิดจ็อบ คุณเรียนเพื่อ สแกนผู้ชายเกรด A เท่านั้น คุณเรียนเพื่อ คัดของดี คุณเรียนเพื่ออัปเกรดตัวเอง และมันมีเทคนิคที่ ผู้ชายแพงๆ เขาจะสนใจผู้หญิงประเภทนี้ ดังนั้นใครที่เรียนจริตนางพญานะคะ ราคาเต็มของคลาสนี้คือ สามหมื่นเก้าพัน ราคาโปรตอนนี้คือ สองหมื่นสี่พัน บาทถ้วน จำกัด สิบ คนเท่านั้น โอเคไหมคะ สองหมื่นสี่พัน บาทถ้วน และที่สำคัญ ใครที่เรียนคลาสจริตนางพญานะคะ ใครที่ยังไม่ได้เรียน How to ผู้ชายเปย์หนักๆ เลดี้เมย์จะแถมให้ เป็นกรณีพิเศษให้เลย ขอแถมอีกคอร์สหนึ่ง เอาคอร์สนี้ Love Yourself อีกคอร์สหนึ่ง จุกๆเลย สองหมื่นสี่พัน จบ จุกๆ สองหมื่นสี่พัน จบจบ คอร์ส Love Yourself มูลค่าคอร์สคือ เก้าพันเก้าร้อย คือคอร์สรักตัวเอง คอร์สนี้จะสอนเรื่องของการ deep เรื่องของการรักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง และ deep ที่สุดก็คือว่า คุณจะตื่นเลย คุณจะดึงพลังทุกอย่างออกมา แล้วคุณจะเป็นคนใหม่ บางคนแบบอกหักแบบ ไม่ไหวแล้วแบบต้องการเยียวยาด่วน ใครอยากได้การเยียวยา อยากได้มีพลัง เรียนคอร์ส Love Yourself ราคาโปรตอนนี้คือ เอ่อ ห้าพันเก้าร้อย จาก เก้าพันเก้าร้อย แต่คุณแม่แถมให้ในคอร์สจริตนางพญาเลย ดังนั้นใครที่เรียนจริตนางพญาที่ยังไม่ได้มีสองคอร์สนี้นะ แถมไปเลย ถ้าหล่อนไม่อยากเป็นกะปิน้ำปลา อยากเป็นผู้หญิงพรีเมียม หล่อนเรียนคลาสจริตนางพญา ฉันบอกเลยนะ สามคลาสนี้ฉันจัดเต็มให้เลย มันเป็นสามคลาสที่ must have สำหรับผู้หญิงพรีเมียม ที่ต้องการผู้ชาย A-list ประมาณนี้ทุกคน ไปละ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ชอบกันไหมคะ กับคลิปที่เมย์นำเสนอนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับ Lady May ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ เพราะรักจึงรับใช้กับ LADYMAY LOVEMASTER ครูสอนรักแท้ และสอนออนไลน์เบอร์หนึ่งค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บาย